สวัสดีครับ คุณอยู่เพจ Mister Habit Daily Podcast นะครับ วันนี้อยากจะหยิบ chapter หนึ่งของ How to Change หนังสือโดยคุณ Katy Milkman เนี่ยมาแชร์ให้ฟังกันนะครับ How to Change ก็สำหรับผมแล้วคือศิลปะของการเปลี่ยนแปลงเนาะแล้วก็ chapter เนี่ยเขาตั้งชื่อว่า Laziness นะครับสำหรับผมผมอยากตั้งชื่อตอนนี้ว่าการตั้งค่าชีวิตที่นำไปสู่ความสำเร็จนะครับ มาเราลองมาเจาะลึกกันเลยดีกว่า คือตัว laziness เนี่ยหรือความขี้เกียจของเรานะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดเราลองโยงกับ concept ที่ชื่อว่า Path of least resistance หรือเส้นทางที่มีแรงต้านน้อยที่สุดเนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยครับ ตัวมนุษย์เราอะถูกโปรแกรมให้เลือกสิ่งที่เหมาะสมนะครับ ที่ผมบอกว่าเหมาะสมเนี่ยมันคืออะไร ก็คือว่าเราจะเลือกเส้นทางที่มันไม่ต้องฝืน มันไม่ต้องเปลืองแรงนะครับ เพราะว่าถ้าเราลองย้อนกลับไปในช่วงที่เราอยู่ในยุคหินเนี่ยครับ คือเราต้องเอาตัวรอดใช่ไหมเราถ้าเรา manage ตัวพลังงานของเราไม่ดี เรา manage ตัวพลังงานของเราไม่ effective เนี่ย มันก็อาจจะเสียชีวิตได้ไม่สามารถสืบพันธุ์ไม่สามารถที่จะส่งต่อความรู้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราเลยเลือกเส้นทางที่มีแรงต้านน้อยที่สุด เราจะได้ manage พลังงานได้เต็มที่นะครับ แล้วเราจะใช้ประโยชน์ของตัว Path of least resistance ยังไง เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ตัวอย่างหนึ่งที่เราอยากจะแชร์เลยอ่ะ มันก็คือตัว default หรือว่าการตั้งค่าเริ่มต้น ซึ่งถ้าเกิดสำหรับคนที่ใช้ตัวคอมพิวเตอร์เวลาเราโหลดโปรแกรมมาหลากหลายทีแล้วเนี่ย คือมันจะมีตัวเหมือนค่าเริ่มต้นที่เขาเลือกให้เราอยู่แล้วนะครับ นอกจากนั้นมันก็อาจจะมี option อื่นๆ ให้เราสามารถติ๊กบ้างหรือว่าเราจะเลือกบ้างนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอาจจะมีความยากกว่า มีความที่เราต้องศึกษามากกว่าหรือเปล่านะครับ ซึ่งตัว default setting อ่ะ ตัวเลือกแรกนะครับ มันเหมือนเป็นตัวเลือกที่ผู้สร้างเนี่ยเขาพยายามเลือกให้เราแล้ว เขาเหมือนเป็นตัวเลือกแนะนำนะ แล้วก็คนส่วนใหญ่นะครับ น่าจะเลือกตัวเลือกแรกเช่นกันนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเรารู้แล้วครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติว่าเราเจอ option ที่เราต้องเลือกเนี่ยเราก็คงเลือก option ที่เหมือนคนส่วนใหญ่น่าทำนะหรือว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันเป็นตัวเลือกที่ถูกแนะนำเราคงไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับอันนี้ก็คือหนึ่งในตัวอย่างของ Path of least resistance ก็คือว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราต้องเลือกอ่ะเราคงเลือกอะไรที่ง่ายที่สุดนะครับซึ่ง default setting เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนั้นนะแล้ว default setting ของมนุษย์น่ะมันคืออะไร default setting ของมนุษย์คือนิสัยนะครับซึ่งนิสัยเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เราสามารถพัฒนาได้มันกลายเป็นกิจวัตรประจำวันของเราไปแล้วถ้าเกิดเราเจอสถานการณ์นี้เราจะทำตัวอย่างไรนะครับอันเนี้ยนิสัยก็คือเราเจอสถานการณ์นี้ปั๊บแทบไม่ต้องคิดเลยครับเราทำโดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะสร้างนิสัยให้มันกลายเป็น default setting หรือค่าเริ่มต้นของเราเนี่ยเราต้องทำยังไงนะครับ หนึ่งเลยคือสูตรสำเร็จของการสร้างนิสัยเนี่ยมันอยู่ที่ความต่อเนื่องเลยครับ ก็คือถ้าเกิดเราสามารถทำบ่อยๆทำในสถานการณ์และสภาพแวดล้อมที่เราทำจนคุ้นชินเนี่ยสุดท้ายแล้วอะครับนิสัยมันก็จะเกิดขึ้น แต่เราต้องแยกองค์ประกอบของการสร้างนิสัยมาเป็นสามอย่างครับ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเกิดใครได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับการสร้างนิสัยอย่างเช่น Atomic Habits เนี่ยคุณน่าจะเคยคุ้นชินบ้างเหมือนกัน เช่น Cue Routine Reward นะครับ หรือว่าถ้าเกิดอ่ะ The Power of Habits ก็มีตัวนี้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกตัว Cue Routine Reward นิดนึงนะครับ ก็คือตัว Cue เนี่ยมันเป็นตัวที่เหมือนกระตุ้นบอกให้เราทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มันอาจจะเป็นทั้งสถานการณ์บ้าง เป็นเวลาบ้าง เป็นความต้องการบ้างนะครับ คือ Cue มันออกมาในหลายรูปแบบมากเลย แล้วก็หลังจากที่เราเจอ Cue ปั๊บเนี่ย มันก็จะเจอตัว routine ของเรานะครับ หรือว่าตัวพฤติกรรมของเราเนี่ยแหละที่เราอยากจะสร้าง และสุดท้ายก็คือตัว reward ครับ ก็คือหลังจากที่เราทำพฤติกรรมนั้นเนี่ย เราก็ ต้องให้รางวัลตัวเองเหมือนกันนะครับ หรือว่าเรารู้สึกดีที่ได้ทำ ถ้าเกิดเรารู้สึกดีไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะไปกระตุ้นเพิ่มครับว่า เฮ้ย การทำสิ่งเนี่ยมันดีต่อตัวเรานะ เราชอบนะ เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นพฤติกรรมที่เราอยากจะทำต่อๆไป เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะสร้างนิสัยเนี่ยควรจะมีสามอย่างนี้ครับ แต่ว่าสำหรับ chapter นี้หรือว่าสำหรับ episode นี้เนี่ยเราอยากที่จะเจาะลึกไปใน cue มากขึ้นนะครับว่าเฮ้ยตัว cue ของเราเนี่ยเราจะทำยังไงให้มัน effective เนาะเรามันจะมีศาสตร์สองอย่างที่เดี๋ยวผมกำลังจะพูดถึงในไม่นานนะครับโอเคเรามาดูที่ cue แล้วลอง recap นิดนึงนะครับ cue คือสิ่งที่บอกว่าเราได้เวลาแล้วในการทำพฤติกรรมนั้นๆนะครับมันสามารถเป็นทั้งสถานที่เป็นทั้งเวลาแล้วก็อาจจะเป็นทั้งพฤติกรรมก่อนหน้าก็ได้นะครับหรือว่าความต้องการถ้าเกิดเราพูดถึงพฤติกรรมก่อนหน้าเนี่ยผมอยากให้ทุกคนนึกถึงตอนเช้าครับว่าเราทำอะไรไปบ้างเช่นถ้าเกิดตื่นเช้าแล้วเนี่ยสิ่งแรกๆที่เราทำคืออะไรเราไปล้างหน้าหรือเปล่าแล้วหลังจากล้างหน้าล่ะครับเราทำอะไรซึ่งตัวเนี่ย เผลอๆเราแทบไม่ต้องคิดเลยครับเพราะว่าเราตื่นเช้าทุกวันเราน่าจะทำสิ่งเดิมๆหลายๆทีนะครับบางคนคือตื่นเช้าไปปั๊บหยิบโทรศัพท์เลยหยิบโทรศัพท์ไปปั๊บไปเข้าห้องน้ำไปปัสสาวะบ้างนะครับแต่นี่คือรูทีนของผมครับก็คือว่าเนี่ยเราตื่นเช้ามาปั๊บเราไปล้างหน้าใช่ไหมล้างหน้าเสร็จปั๊บเราแปรงฟันลองมาดูนะครับคือตัวคิวของผมเนี่ยตอนตื่นมาปั๊บคือเราไปที่ เอ่ออ่างล้างหน้าเลยนะครับก็คือเราไปล้างหน้าของตัวเองหลังจากล้างหน้าเสร็จปั๊บเนี่ยเราไปแปรงฟันคิวของการแปรงฟันคืออะไรครับมันคือการที่เราได้ล้างหน้าตอนเช้านะครับผมซึ่งโอเคเราพอเห็นแล้วว่าตัวคิวเนี่ยมันสามารถเป็นพฤติกรรมก่อนหน้าได้เช่นกันนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเฮ้ย เวลาเราแนะนำที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงเนี่ย เราต้องเป๊ะหรือเราสามารถที่จะยืดหยุ่นได้เป๊ะในที่นี้คืออะไรนะครับคือถ้าเกิดเราลองไปฟังคำแนะนำจากหลายๆท่านเนี่ยแล้วก็เผลอๆหนังสือหลายๆเล่มเนี่ยเขาก็มีบอกครับว่าการที่เราจะสร้าง พฤติกรรมนี้ให้เป็นนิสัยเนี่ยคุณต้องทำในสถานที่เดิมเวลาเดิมเป๊ะๆติดต่อกันหลายๆวันอย่างเช่น ผมยกตัวอย่างครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันที่ผมใช้ในการนั่งสมาธิเนาะเขาบอกว่าเนี่ยคุณลองตั้งเป็น reminder ไหมว่า ทุกๆกี่โมงของวันเนี่ย เราจะนั่งสมาธิกันนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันเป๊ะเกินไปและในหนังสือ How to Change ของคุณ Katy Milkman ก็รู้สึกเช่นนั้นเหมือนกันนะครับตรงที่ว่าถ้าเกิดเราต้องทำทุกอย่างในสถานการณ์ในสถานที่ในเวลาที่เป๊ะมากๆเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เกิดเป็นนิสัยที่ ยืดหยุ่นได้เดี๋ยวผมลองขยายความให้นะครับอันนี้อย่างเช่นเราต้องไปนั่งสมาธิตอน เจ็ดโมงในเก้าอี้ประจำหลังอาบน้ำ สมมติว่าถ้าเกิดคุณตื่นสายล่ะ อ่ะมันผ่าน เจ็ดโมงไปแล้วนะ สมมติว่าถ้าเกิดคุณ ไม่ได้อยู่บ้านล่ะคุณกำลังไปเที่ยวอยู่คุณยังนั่งสมาธิอยู่ไหมนะครับลองถามตัวเองดูครับว่าพฤติกรรมที่คุณเลือกเนี่ย สุดท้ายแล้วอ่ะถ้าเกิดสถานการณ์ถ้าเกิดสถานที่ถ้าเกิดเวลามันเปลี่ยนไปคุณจะยังทำพฤติกรรมนั้นอยู่หรือไม่นะครับอันนี้ผมว่าเป็นคำถามที่ค่อนข้าง เอ่อ แข็งแรง มันแบบ เป็นคำถามที่ชวนคิดจริงๆนะครับว่าถ้าเกิดสถานการณ์เราไม่เหมือนเดิมเนี่ย เราจะยังทำสิ่งนั้นอยู่ไหมซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับ โลกเราเปลี่ยนไปเสมอคือสุดท้ายแล้วเราอยู่ในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงเสมอเผลอๆตื่นมาวันหนึ่งฝนตกละ ถ้าเกิดฝนตกคุณยัง ทำพฤติกรรมในการออกกำลังกายอยู่หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่อยากจะสื่อคือเราต้องมีความยืดหยุ่นครับ เราจะทำยังไงให้เราสามารถ perform ได้ในทุกสถานการณ์นะครับเราไม่จำเป็นต้องยึดติดว่าเฮ้ยมันต้องกี่โมงนะมันต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมนี้นะหรือว่าเราต้องอยู่ในสถานการณ์นี้นะถึงจะทำสิ่งนั้นเท่านั้นสุดท้ายแล้วการสร้างนิสัยนะครับมันเลยต้องการความยืดหยุ่นมากขึ้น เพิ่มเติมไปอีกนะครับคือมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่า what the hell effect ก็คือว่าถ้าเกิดเราทำพลาดไปครั้งหนึ่งเนี่ยคือเราก็คงแบบอ่ะช่างแม่งเราทำพลาดให้หมดเลยละกันอันนี้อาจจะใช้คำที่ไม่สุภาพนะครับแต่ก็อยากจะให้มันให้ message เนี่ยมันค่อนข้างชัดนะครับผมอย่างเช่นเฮ้ย เจ็ดโมงแล้วเราไม่ได้ทำ งั้นช่างมันละกันเราไม่ทำเลยละกันอันเนี้ยครับคือเราต้องให้โอกาสที่ตัวเองจะ เอ่อ ปรับ นะครับผม อย่าแบบ ยอมแพ้ เพราะว่าสถานการณ์มันไม่เป๊ะเนาะเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับ โอเค เพิ่มเติมไปนะครับ คืออยากจะสร้างนิสัยให้เป็น default setting ได้เนี่ย มันก็ต้องคอยติดตาม อย่างเช่นการที่เรามาเขียน journal การที่เรามาทำเป็นตัว habit tracker เนี่ย คือมันเป็นการคอยเตือนใจตัวเองครับ ตรงที่ว่า อ่ะ เราได้ทำหรือยัง อย่างน้อยนะครับ การได้เห็น progress ตัวเองเนี่ย การคืบหน้าของตัวเองครับ มันเป็นการที่เราได้ฉลองแล้วกัน การที่เราฉลองความคืบหน้าของเราในแต่ละวันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราลองไปสังเกตการสร้างนิสัยเนี่ยหลาย ๆ ทีแล้วอ่ะ ผลลัพธ์ของมันมันไม่ได้เห็นได้ชัดขนาดนั้น การที่เราจะออกกำลังกายแล้วเห็นผลว่าเรามีหุ่นที่ดีขึ้น เราน้ำหนักลดลงต่างๆ นานาเนี่ย คือมันใช้เวลาครับ แต่การที่เรามา track ทุกวันว่าเราได้ทำหรือเปล่าเนี่ย มันก็เป็นความคืบหน้าอย่างหนึ่ง ซึ่งการที่ได้เห็นความต่อเนื่องเนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เราอยากจะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ในขณะเดียวกันปั๊บเนี่ย การที่เรามา track ปั๊บ เราก็สามารถสังเกตได้ถึงวันที่เราอาจจะพลาดไปบ้าง วันที่เรามี misses บ้างนะครับ ซึ่งตัวเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นชัดขึ้นเลยครับว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราได้ทำมันต่อเนื่องหรือเปล่า ซึ่งการที่เราได้เห็นแบบนั้นปั๊บ เราต้องตั้งเป้าหมายครับว่าเราจะทำอย่างต่อเนื่องนะครับ โอเค เราลองมาสรุปกันเลยดีกว่าสำหรับ episode นี้เนาะถือว่าเป็น episode ที่ content ค่อนข้างแน่นเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแล้วเราลองมา recap กันนะครับ คือ หนึ่ง เลย มนุษย์เราเนี่ยคือด้วยความขี้เกียจเนี่ยจริงๆความขี้เกียจเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่มีประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตเนาะเพราะสุดท้ายแล้วเราจะเลือกเส้นทางที่ไม่ฝืนเพื่อที่จะ manage ตัวพลังงานของเรานะครับการที่เราจะ manage พลังงานของเราได้เนี่ยเราต้องสร้างค่าเริ่มต้นหรือตัว default ที่ดี นั่นก็คือนิสัยของเรานะครับ นิสัยของเราเนี่ยสามารถพัฒนาได้ แล้วก็การที่เราจะสร้างนิสัยเนี่ยเราต้องมี สาม องค์ประกอบด้วยกัน นั่นก็คือตัว cue ตัว routine ตัว reward นะครับ ตัว cue มันก็คือตัวกระตุ้นเนี่ยครับว่าได้เวลาแล้วในการทำพฤติกรรมนั้น ตัว routine คือตัวพฤติกรรมนะครับ แล้วก็ตัว reward เนี่ยมันก็คือตัวรางวัลที่ได้รับจากการทำพฤติกรรมนั้นๆนะครับ สำหรับ episode นี้มันคือการเจาะลึกเรื่อง cue เป็นหลักด้วยแหละว่าเฮ้ยตัว cue เนี่ยมันสามารถเป็นอะไรได้บ้าง มันสามารถเป็นทั้งสถานที่ เป็นทั้งเวลา เป็นทั้งพฤติกรรมและความต้องการนะครับ มันสามารถออกมาในหลายรูปแบบเนาะ แต่ว่าการที่เราจะสร้างนิสัยเนี่ย เราควรจะยืดหยุ่น หรือเราควรจะให้มันเป๊ะนะครับ ซึ่งสำหรับ episode นี้เนี่ย เราอยากให้มันมีความยืดหยุ่นมากขึ้น เพราะอะไร เพราะถ้าเราเป๊ะมากเนี่ยครับคือสุดท้ายแล้วถ้าเกิดสถานการณ์เราเปลี่ยนไปเมื่อไหร่ถ้าเกิดเราขาดองค์ประกอบอะไรไปเมื่อไหร่เนี่ยเราจะไม่ทำพฤติกรรมนั้นทันทีเพราะฉะนั้นเราควรจะมีความยืดหยุ่นครับตรงที่ว่าถ้าเกิดเราพลาดไปเนี่ยเราก็สามารถกลับมาได้หรือว่าถ้าเกิดสถานสถานที่เราเปลี่ยนสถานการณ์เราเปลี่ยนเนี่ยเราก็สามารถที่จะยังทำพฤติกรรมนั้นได้อยู่นะครับ ต่อไปการสร้างนิสัยเนี่ยเราก็ควรจะมีการ track มันเรื่อยๆเราควรจะคอย monitor คอยวัดผลนะครับคอยติดตามว่าสุดท้ายเราได้ทำมันหรือเปล่าการที่เราได้ทำเนี่ยเราก็เราไปติ๊ก เราก็จะเห็นความต่อเนื่องครับซึ่ง หลายๆทีแล้วเนี่ยมันก็จะบอกถึงความคืบหน้าของเราในนิสัยที่บางทีแล้วผลลัพธ์เนี่ยมันอาจจะไม่ชัดเจนในระยะแรกๆนะครับก็ใช้ตัวเนี้ยเป็นประโยชน์ในการบอกว่าเฮ้ยเราได้ทำทุกวันนะเราได้ทำอย่างต่อเนื่องทุกวันเนี่ยมันก็ทำให้เรามีเซนส์ของความคืบหน้าแล้วนะครับผมและในวันที่เราอาจจะพลาดไปความพลาดนั้นเนี่ยมันก็อยู่ตรงหน้าเราซึ่งมันก็สามารถเอ่อบอกให้เราสามารถทำต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการสร้างนิสัยเป็น default setting ที่ดีนะครับผมแล้วก็ ยืดหยุ่นนะครับอ่อนโยนกับตัวเองเยอะๆขอบคุณที่ติดตามเพจ Mister Habit Daily Podcast สำหรับ episode นี้เนาะแล้วก็ episode นี้แน่นอนครับเราต้องขอบคุณตัวหนังสือเรื่อง How to Change โดยคุณ Katie Milkman นะครับผมอันนี้ก็มี lesson ดีๆให้ติดตามมากมายเลยทีเดียว สำหรับใครที่ติดตามเพจ Mister Habit Daily ผ่านช่องทาง YouTube นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับส่วนใครที่ติดตามผ่าน Apple Podcast แล้วก็ Spotify อย่าลืมกด Follow กดไลค์แล้วกดแชร์ด้วยเช่นกันนะครับผมขอบคุณมากครับ